สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่วัดไตรรัตนารามนะครับ คืนนี้น้องต้นข้าวนะครับ มาขึ้นร้องเพลงนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวแมงกะบี้นะครับ จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ FC ได้รับชมกันว่าเวทีขึ้นร้องเพลงคืนนี้เป็นอย่างไรสถานที่เป็นอย่างไรนะครับ ครับทุกคนครับที่ FC เห็นนี้ก็เป็นบริเวณนะครับ อันนี้นะครับเป็นเวทีนะครับทุกคน ที่นี่อาจจะดูไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคนจะมาเยอะหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าเต็มนะครับ เพราะว่าจุดบริเวณมันไม่ได้กว้างมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าที่มาขายของนะครับ ที่อยู่ในงานนะครับ มีเยอะครับทุกคน ก็พอประมาณครับไม่ถึงกับเยอะมาก นี่นะครับทุกคนวัดนี้นะครับ วัดไตรรัตนารามนะครับ ทุกท่าน อยู่บ้านตาลนะครับ4 กมนะครับตำบลท่าพระนะตำบลทางพระนะครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัด อ่างทองนะครับ นี่คือถนนนะครับข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับ แจ่มเลยร้อนเลยนะครับ ทุกท่าน เนี่ยนะครับ จริงๆทางเข้าอ่ะมันเข้าได้อีกทางหนึ่งแต่ตรงเนี้ยติดถนน นะครับ ซึ่งน่าจะ เข้าง่ายกว่านะครับ จริงๆมันมีซุ้มประตูหน้าวัดอีกนะฮะ นี่ครับ นี่คือลานบริเวณที่ผู้คนจะมารับชมนะครับ ทุกคนนะครับ มากันเยอะๆนะครับ ครับเย็นนี้นะครับ FC ก็มารับชมไลฟ์สดทางช่องแมงกะบี้ฟิล์มเยอะๆนะครับแมงกะบี้ก็ ไลฟ์ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube แฟนเพจนะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ มารับชมไลฟ์สดกันเยอะๆนะทุกท่านนะครับ ก็แมงกะบี้ก็จะติดตามน้องต้นข้าวนะครับ ให้ FC ได้รับชมกันตลอดนะครับ ขอให้ FC น้องต้นข้าวช่วยกดติดตามช่องแมงกะบี้ฟิล์มให้ด้วยนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันนะทุกคนเนาะโอเค